สวัสดีครับ มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งในการเดินทาง ไหนมีโอกาสได้พูดแล้วก็จะพูด ให้ฟังครับ มีหลายคนบอกว่า ท่านนายกทักษิณอภิสิทธิ์ ชน นะครับ ไม่เท่าเทียมกัน นะฮะเมื่อวานนี้ผมเห็นกลุ่มหนึ่งครับ แอมเนสตี้ไปเรียกร้อง ให้ปล่อยทนาย อานนท์ โดยไม่มีเงื่อนไขและยกเลิก ทุกอย่างให้หายกันไปเลยเขาบอกงั้นโอ้โห นี่คือ เราก็จะได้เห็นบทบาทว่า คือถ้าเขาได้อะไรก็ อะไรก็ได้ ทำนอกเหนือกฎหมายก็ได้ นี่ ก็ไม่แปลกใจอีก ไม่ว่าจะเป็นนักข่าวอาวุโส หรือนักวิชาการบางคนที่ออกมาหนุนทุกวันนี้ นะฮะ ในในเรื่องนี้แหละครับ เรื่องต้องปล่อยตัวแต่ออกมาสู้คดีอยู่ภายนอกต้องมีสิทธิประกันตัว คือ มาตรฐานของการประกันตัวเนี่ย ศาลเขาก็บอกอยู่แล้วนะครับถ้าไม่เชื่อฟัง ถ้าฝ่าฝืน ในช่วงเป็นคดีอยู่เนี่ย ถ้าคุณไม่ฝ่าฝืนเขาก็สามารถถอนประกันคุณได้ นักวิชาการหลายคนก็ไม่เคย พูดถึงเรื่องนี้เลยครับ ว่าประเด็นมันมีอย่างนี้ ข้อแม้ในเอ่อพ่อแม่แม้ในการประกันตัว มันมีอยู่แล้วครับ เขาก็จะบอกมา คือผมไม่แน่ใจว่า บางทีน่ะเป็นอาจารย์สอนกฎหมายด้วย แต่พูดข้างๆคูๆอ่ะ คุณไม่ดูรายละเอียดบ้างเหรอในเงื่อนไขการประกันตัวน่ะ การที่จะลด หย่อนผ่อนโทษ หรือพักโทษเนี่ยเขาก็มีเงื่อนไขในการประกันตัวในการที่ให้มาอยู่ข้างนอก แล้วคุณไม่รู้เรื่องนี้ไงครับ แล้วผมแปลกใจว่าคุณเป็นอาจารย์ที่สอน กฎหมายมาได้ยังไง แปลกไหมครับ แต่ก่อนเนี่ยผมก็มองเฉยๆนะว่า ไอ้เด็กพวกเนี้ยมันมีแรงหนุนจากไหน มันมีแรงผลัก ใสให้ทำแบบนี้จากใครครับ ผมมาดูช่วงหลังๆนี่ครับหลังจากเด็กเนี่ยเข้าไปอยู่ในคุกแล้ว มีการอดอาหารมีการอะไรประท้วงในคุกอ่ะ คิดดูเนี่ยขนาดอยู่ในการครอบครองของ เรือนจำแท้ๆคุณยังแอนตี้คุณยังไม่เห็นด้วย ถ้าเกิดคุณมาอยู่ข้างนอกล่ะเขาสามารถคุมประพฤติคุณได้ไหม แล้วคุณไปทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ไปแสดงออกอย่างนั้นอย่างนี้ครับ มันเป็นภัยต่อสังคมเหมือนกันนะ เงื่อนไขของการประกันตัวครับ มันก็ชัดเจนเหลือเกินว่าคือพวกที่บอกว่ารักสถาบันเหลือเกิน แต่ก่อนเนี่ยอาจารย์ หรือนะฮะ นักวิชาการต่างๆที่ออกมาพูดกันตอนนี้ นะครับ ต้องดูแลเด็กต้องให้ความสนใจเด็กครับ ผมแปลกใจว่าไอ้ที่พวกคุณพูดแต่ก่อนเนี่ยว่ารักสถาบันนะครับใครจะแตะต้องไม่ได้ละคุณตอแหลใช่ไหม คุณตอแหลใช่ไหม คุณพูดแต่ปากใช่ไหม แปลกนะ ผมบอกว่าแปลกเลยครับพวกนี้ครับมันเห็นธาตุแท้ไง ไอ้ธาตุแท้ความความทุเรศของนักวิชาการ ธาตุแท้ของ พวกที่ต้องบอกว่า พวกตอแหลนะทำมาหากินน่ะ โหนมันทุกเรื่องอะนะฮะ ถ้าได้ตำแหน่งถ้าได้อะไรเนี่ยเอาหมดละ เออถ้าได้ดีเอาหมดกับ เนี่ยตอนนี้ ถือว่าฟรีสไตล์ในการวิพากษ์วิจารณ์กับ ใส่กันเต็มที่มันก็จะเลยเห็นธาตุแท้พวกนี้ไง ธาตุแท้นักวิชาการนักคอมเมนต์ที่ออกทีวีทุกวันนี้ครับ นะ ที่บอกตัวเองเป็นสื่อตัวเองที่เป็นนักวิชาการเนี่ยครับให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนกลับเป็นการที่ผลักไสไล่ส่งเด็กเข้าไปติดคุกครับ แต่ก่อนใหม่ๆนะครับ กลุ่มเด็กๆออกมาเนี่ยครับโอ้ยใส่ให้เต็มที่เลย นะครับคุณหมิ่นสถาบันนี่เต็มที่เลยนะยังไงสถาบันก็ไม่ฟ้องตอนนี้เขาไม่ฟ้องเลยครับ มันเป็นไปได้ยังไงล่ะกฎหมายบ้านเมืองมีนะมีละเว้นด้วยเหรอครับ มีละเว้นว่าเวลาไหนจะใช้เวลาไหนไม่ใช้ด้วยเหรอครับผมถามนักกฎหมายนะ ผมถามงี้นะ ช่วยตอบผมทีแล้วก็ว่านักกฎหมายว่ากฎหมายเมืองไทยนี่มีบอกว่าเวลานี้ไม่ไม่ต้องใช้ เออปล่อยให้มันว่าเต็มที่ มีด้วยเหรอครับ นั่นเป็นการปลุกระดมปลุกระดมและทำให้เด็กมันเชื่อล้างสมองเด็ก ให้เด็กทำการที่ตัวเองต้องการอย่างนั้นหรือเปล่าครับ ผมเชื่ออย่างนั้นนะฮะ ก็ผมก็บอกแล้วครับผมพูดหลายคนนะครับ นั่งคุยกันในในวงกาแฟผมก็พูดคอยดูเถอะ ถึงวันนั้นคุณจะร้องไห้ จริงอย่างผมว่าครับ ร้องไห้ยังไงครับ คดีแต่ละคนนะสามสิบสี่สิบคดีครับต่างที่ต่างกระทงต่าง ต่างเวลาครับ วันหนึ่งอ่ะหรืออาทิตย์หนึ่งคุณเข้าขึ้นศาลสองครั้งเนี่ย คุณไม่ต้องทำมาหากินละพ่อแม่ไม่ต้องมาหากินละครับคุณไม่มีโอกาสหนีศาลได้อยู่แล้วครับ อ่า ผมพูดตั้งแต่แรกแล้วครับ ไม่มีใครเชื่อโอ้ยใส่สบายเลยตอนนี้เอาสบายนะครับ กฎหมายไม่มีละเว้นใครอยู่แล้วครับ ไม่ใช่ว่าเออเด็กมันมาต่อสู้แล้วกฎหมายละเว้นปล่อยให้พูดได้มันไม่ใช่ครับ กฎหมายก็คือกฎหมายครับ แต่ผมแปลกใจว่า นักวิชาการ เนี่ย ที่อ้างตัวเองบอกว่าจงรักภักดีต่อสถาบันนะฮะ ตอนนี้ออกมาสนับสนุนเด็กอ่ะ ซึ่งทำผิด ถึงก้าวร้าว ดูสิครับไม่รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ครับ แม้แต่ในสภาผู้แทนราษฎรเองครับ คำว่าไอ้หนูนี่แค่นี้ โอ้ยครับ ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันครับ เป็นสส มีสิทธิ์เท่าเทียมกันหมด คือทุกวันนี้มันไม่มีอาวุโสกันเลยเหรอครับ อายุเยอะก็จะ เท่ากันหมดเลยเหรอ นั่นเป็นแค่พฤติกรรมนั่นเป็นแค่ความคิดของพวกคุณเท่านั้นครับ ความเป็นพ่อเป็นแม่ความเป็นพี่เป็นน้องมันยังอยู่ในสังคมไทยครับ พูดแค่นี้จะเป็นจะตายครับ เขาไม่ได้ด่าอะไรเขาเขาเรียกไอ้หนู พอเถอะไอ้หนู แค่นั้นน่ะ บ้านผมนะครับ ไม่เรียกไอ้หนูอย่างเดียวพอเถอะไอ้หำครับ เออ หนักกว่ามึงอีก นั่นคือ คำที่ผู้ใหญ่เขาเอ็นดู บางคนก็บอกว่าแหมอยู่ในสภาผู้ทรงเกียรติมึงให้เกียรติสภาหรือเปล่าตอนนี้ กูถามหน่อยสิ มึงให้เกียรติสภาหรือเปล่า ผมเห็นมันเล่นเละเทะกันหมดครับ วาทกรรมโอ้โห ไม่รู้จักผู้ใหญ่ไม่รู้จักเด็กจักเล็ก ตีตนเสมอท่านหมดครับ คิดว่าตัวเองเรียนสูง คิดว่าตัวเองนี่ก็เป็นสสแล้วครับ เทียบเท่าทุกคนแล้วครับ แปลกครับ แต่ผมถึงบางอ้อวันนี้ครับ ว่านักวิชาการนี่ครับ หรือนักกฎหมายที่ออกไปพูดในทีวีเนี่ยครับ ไปเป็นแขกรับเชิญในรายการต่างๆเนี่ย เราจะได้เห็นท่าแท้ว่า คือน่าจะเป็นพวกนี้แหละ เออ ที่สนับสนุนให้เด็กออกมา ผลักไสไล่ส่งเด็ก รู้ว่าขวากหนามข้างหน้ารู้ว่าข้างหน้ามีเหวตัวเองไม่กระโดดแต่ผลักไสไล่ส่งเด็กไปกระโดดครับตอนนี้ ผมเห็นน่ะ นักวิชาการตัวไหนมั่งเข้าไปรับแทนครับ ไปดูแล เวลามีเรื่องมาผลักให้ผู้มีอำนาจ ผลักให้คนที่มาบริหารประเทศชาติมี ไปรับผิดชอบครับ แต่พวกมึงเองเนี่ย ที่ผลักไส ถ้าเป็นคนเป็นผู้ใหญ่จริงๆนะ ที่รู้จัก รู้คิดนะ ถ้าจะไม่เอาเปรียบสังคมนะ คุณก็บอกติดเด็กเอ้ยพอแล้วแค่นี้เถอะข้างหน้านี่มันมีกฎหมายอยู่กฎหมายยังไม่ยกเลิก จะไปพูดอย่างนั้นไม่ได้จะไปทำอย่างนั้นไม่ได้ บอกสิครับ นี่เป็นผู้ใหญ่กะโหลกกะลาครับ เกิดนานเสียเวลา มันน่าจะตายไปนะพวกนี้นะ เออ เขาเรียกว่า แก่กะโหลกกะลาไงครับ แก่สารลูกเออสอนลูกหลานไม่ได้ไง เออตัวเองเป็นซะเองไง ผมถามออกมาครับ ออกไปประกันออกไปเรียกร้อง ออกไปพวกนี้ อย่าดีแต่ปากครับ อย่าอยู่หน้าไม้พูดอย่างเดียวครับออกมาครับ มึงจะได้รู้สึกมั่งครับ เนี่ยทำอย่างเด็กทำเนี่ย ทำอย่างที่พวกมึงสอนเด็กทำเนี่ย ทำครับ จะได้รู้ไหม อย่าเข็นแต่เด็กสู้ พวกมึงออกมามั่ง อย่าอยู่เบื้องหลังไง อยากพูดวันนี้ นะ ไอ้นักวิชาการเนี่ย แขกรับเชิญต่างๆนี่ฮะ นักกฎหมายต่างๆนี่ครับออกมาครับ อย่าผลักไสไล่ส่งให้เด็ก ไปโดดเหวครับไปเหยียบน้ำไปเหยียบแก้วขวากน้ำข้างหน้ามันยังมีเยอะครับกฎหมายมีครับ ที่พูดนะนักกฎหมายทั้งนั้นครับ ผมถามหน่อยฮะ นักกฎหมายทั้งนั้นครับ กฎหมายมีอยู่คุณฝ่าฝืนได้เหรอ ไม่ได้ครับ ตอบมาครับใครเป็นนักกฎหมายตอบมา ว่ากฎหมายมีอยู่เนี่ยเราจะละเว้นกฎหมายอย่างนั้นอย่างนี้ได้ไหม ในช่วงเวลานี้พูดได้เวลานี้พูดไม่ได้นะ แน่ เก่งกันจังครับ เวลา พูด ให้คนอื่นรับผิดชอบหรอเก่งกันจังครับ ออกมามั่งครับ เด็กมันติดคุกกันหมดแล้วเนี่ย เหลือนักวิชาการแก่ๆไง นักกฎหมายแก่ๆไงออกมามั่งมาสู้เหมือนเด็กมั่งนะ เดี๋ยวผมจะยกมือไหว้ครับถ้าคุณออกไปจริงๆครับ ยอมรับในใจคุณนะครับ ไม่ใช่ว่าโอ้ยแก่แล้วให้เด็กๆมันสู้ คุย ขอบคุณครับ